แล้วก็ตัวละครต่อไปที่เราจะได้เห็นก็คือเอเนฟาเอ้ยไม่ใช่ดิ Nefer เอาจริงชอบนะงูอ่ะงูเขียว
เฮ้ยพูดถึง Nefer แล้วมันติดอยู่ในหัวฉันทั้งวันเลย
อะไรอ่ะ
apep แน่ๆคนนี้
อาเปปะนะ
apep ปะนะ
เฮ้ยสีเขียวงูวิชาร์ปไอ apep
ธาตุไม้เหมือนจะมาจากซูเมรุด้วย apep
โอ้ apep แน่ๆแกหลอกฉันไม่ได้หรอกนะเออแต่พี่ว่าไม่ใช่ apep หรอกทุกคน มั้ง
อาจจะเป็นมังกรไม้สักคนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ apep เฉย
ถ้าเป็น apep ก็เจ๋งดี
แต่เนเฟอร์นี่ชื่อซูเมรุมากเลยนะ
Nefer ชื่อชื่อสเวรุมากใช่ไหมเขาแบบเขาเป็นแบบ ดูยังไงก็แบบเนเฟอร์ติติดูยังไงก็อียิปต์โบราณดูทรงผมก็ใช่และสามเหลี่ยมจำนวนมาก
การแต่งตัวก็ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าอืมนะ apep เหรอวะ <laughs> และและอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเอ้ย apep แน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่เรื่องราวที่เล่ามาที่แบบกาละครั้งหนึ่งเอ่อบังกรสร้างพระจันทร์สามดวงเนี่ยคือเจ๊เขาเป็นคนเล่าเจ๊เจ๊รู้ได้ไงอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
หรือจริงๆแล้วเจ๊คือ apep จริงๆวะ
ๆแต่ขอละขอให้มันจบแค่ที่ว่าเป็น apep นะไม่ไม่ต้องมีทฤษฎีฉางเชิงโผล่มานะ
อย่าบอกนะว่านี่คือช้างเชิง